ตอนล่าสุดไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างคะ
ไปเที่ยวไปทำงานดีกว่าครับผมเพิ่งกลับมาจากเกาหลีครับผมก็ไป
อืม
fan meeting ที่ Korea มาครับทุกคนก็ ได้มีการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆเลยครับผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็หนาวมาก
อืม
เนี่ยเพิ่ง landing ลงมาเลยแล้วก็แบบแอบป่วยนิดนึงเพราะว่าอากาศแบบที่นู่นเนี่ยถึง-2องศาเลยครับผม
อืมเป็นไงคะได้เตรียมเซอร์ไพรส์อะไรเพื่อแฟนๆบ้างคะสำหรับงาน fan meeting ที่ Korea
ที่ Korea ใช่ไหมครับก็เตรียมจริงๆเราเตรียมวัฒนธรรมบ้านเขาเนาะเราเตรียมบทเพลงครับผมเป็นเพลงของบ้านเขาเป็นเพลงเกาหลีนะครับทั้งหมด2เพลงครับผมเพื่อเซอร์ไพรส์แฟนๆทุกคนที่รอเราอยู่ที่นู่นนะครับผมก็ ตอนเรา perform เนี่ยเราก็ได้เห็นทุกคนเนาะบางคนมีแบบเขาแบบซาบซึ้งจนแบบเราเห็นน้ำตาแฟนคลับอะเรารู้สึกว่าโอ้โฮแล้วแบบเราตั้งใจที่จะมอบความสุขให้เขาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าความสุขที่เราตั้งใจมอบให้เขาเนี่ยถึงเขาแล้วจริงๆ
ใจฟูไหมคะพอได้รับ
โอ้ ใจฟูมากเลยครับเอาจริงๆคือเดินทางถามว่าเหนื่อยไหมเราก็เดินทางเหนื่อยนะครับทุกคนเนาะในการขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยในการจะเดินหรือจะทำอะไรก็ตามนะครับผมแต่ว่าพอไปเจอทุกๆคนเนี่ย การเหนื่อยพวกนั้นความเหนื่อยพวกนั้นน่ะหายหมดเลยเพราะว่าเราได้พลังงานดีๆกำลังใจดีๆจากทุกคนครับ
อืมเรียกว่าแฟนคลับต้อนรับแบบนี้อย่างดีแล้วเราจะมีแผนจัด fan meeting ที่ไหนยังไงบ้างคะต่อจาก Korea
ต่อจาก Korea ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวจะปลายเดือนครับผมมี fan meeting ที่มาเก๊าครับผมก็เป็น Boss No Eun ครับ
อืม
Fan meeting in Macau แล้วก็ของผมเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีที่ฟิลิปปินส์เป็นคอนเสิร์ต
ที่ไปมาเก๊านี่กับคู่จิ้นนี่เราเตรียมความฟินขนาดไหนคะสำหรับ
จริงๆความฟินเราเตรียมขนาดไหนทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วนะครับผมในไลฟ์เมื่อวานนี้ <chuckles> ครับผมก็อยากให้ติดตามนะครับผมเราก็ได้เตรียม
อื ม
โชว์สุดพิเศษนะครับไปมอบให้ทุกคนที่อยู่ที่นู่นเลยครับ
เรียกว่าขนทัพความพิเศษไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมแล้วแผนปีแล้วแผนปีนี้เราจะมีงานอะไรให้แฟนคลับได้ติดตามบ้างคะ
ปีนี้นะครับผมก็จะมีซีรีส์ครับผมก็เป็น The Boys Next World ครับผมซึ่งเล่นเป็น คู่หลักนะครับผมบอสโนอึลนะครับพี่เซอรัสกับน้องคู่กันครับผมก็จะได้ติดตามในปีนี้แน่นอนครับผมแล้วก็ของผมส่วนตัวมีZomvival ที่ไป co กับทางดูมันดิด้วยครับผมซึ่งเป็นซีรีส์ซอมบี้
อืม
เชื่อว่าทุกคนก็รอติดตามเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งครับผม Vampire Project นะครับที่ไปร่วมกับวาบิซาบิครับ
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ยังตอบไม่เสร็จที่จะมาเรื่องงานมารับรางวัลรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณ Japan Expo ครั้งที่ 9 ครั้งนี้นะครับผมที่ได้ให้รางวัลนะเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับผมก็เป็น Soft Power นะครับของประเทศไทยกับทางญี่ปุ่นที่เขาเรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจครับผมก็ดีใจมากๆแล้วก็ จริงๆปีที่แล้วเราได้มีโอกาสไป fan meeting ที่ญี่ปุ่นบ่อยมากแล้วก็ สำหรับตัวผมอะผมรู้สึกว่าแฟนๆชาวญี่ปุ่นน่ารักมากนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับผมมาท่องเที่ยวกันเยอะๆนะครับที่งาน Japan Expo ที่จะถึงนี้นะครับ
เรียกว่าเป็นแรงผลักดันในการก้าวทำงานอีกก้าวหนึ่งของเราเลยนะคะ
ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลเลยที่ผมรู้สึกว่า เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะได้รับรางวัลเนี้ยเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็ตกใจเหมือนกันตอนที่รับ ก็ดีใจมากๆครับก็จะเอารางวัลเนี้ยเป็นแรงขับเคลื่อนในการทำงานแล้วก็ตั้งใจที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับ
สุดท้ายให้เราฝากถึงแฟนเพลงของเอ้ยแฟนคลับของเราหน่อยค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณทั้งแฟนๆชาวไทยแล้วก็ inter fan ทุกๆคนเลยนะครับผมที่รักแล้วก็สนับสนุนในตัวผมนะครับผมก็ สำหรับรางวัลนี้ผมเชื่อว่าก็มาจากทุกๆคนเลยครับผมก็ขอมอบรางวัลนี้ให้ทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่า ในวันนี้นะครับผม ถึงจะ ได้รับรางวัลแล้วแต่ก็จะไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับผมจะเป็นบอสคนที่เก่งขึ้นแล้วก็จะเป็นบอสคนที่ พยายามทำงานอย่างดีมากขึ้นเลยครับเพื่อตอบแทนความรักของทุกคนนะครับ
ค่ะ ขอกล้องนี้หน่อยนะคะ
ครับ